เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วทิ้งไว้ตรงที่ว่า บุคคลที่ได้กระทำ ทักษิณาทาน กับพระสงฆ์เพื่ออุทิศไปให้กับ ผู้ที่วอดวายไปแล้ว กับญาติมิตรสนิทสหายทั้งหลายที่เป็นคนที่รัก ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายบิดามารดามาเนี่ยนะ ถ้าได้ทำทักษิณานุปทานโดยมีพระสงฆ์ เป็นผู้รับโมทนา บุญกุศลนั้นก็จะสำเร็จโดยพลันแก่ญาติผู้ที่วอดวายไปแล้ว จะเกิดเป็นทิพสมบัติ เป็นทิพสมบัติของเขา และลูกหลานที่ได้กระทำ ทักษิณาทานให้นี้ก็จะประสบกับความ สุขความเจริญ บรรลุทิพย สุขความเจริญ วัฒนาสิ้นจน ช้านานนะ ก็มีความสุขความเจริญไปช้านานนะตราบสิ้นชีวิตเรานั่นเรานั่นแหละนะ ซึ่งจะ ได้ มีความสุข มีความเจริญในชีวิตกิจการการงานต่างๆในหน้าที่ อันนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ตั้งแต่พระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นะ ภิกษุ เหล่า บรรดาที่ อุปสมบทตามหลังมาจนถึงช่วงนี้ กึ่งพุทธศาสนาเข้าไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ย ก็ยังใช้พระธรรมคำสอนที่ได้จารึกเอาไว้เอามาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านสาธุชนฟัง จึงทำให้ศาสนาเนี่ยจะได้อยู่ยั้งยืนยง คงถึง ห้าพัน ปี ศาสนาบางรูปของบางพระพุทธองค์ของพระองค์นั้นนั่นมีอายุยืนยาวนานมากก็มีนะ แล้วก็ที่มีอายุยืนยาวสั้นที่สุดก็มี เหตุเพราะว่า ไม่แสดงธรรมนั่นแหละนะเพราะว่าไม่แสดงธรรมโปรด เอา บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายโปรด บุคคล เป็นธรรมะสั่งสอนเอาไว้ แทนศาสดา แทนพระศาสดา ก็ทำให้ศาสนาของพระพุทธองค์ พระองค์นั้นน่ะ สั้นมีอายุการสั้น จำไม่ได้นะว่าพระองค์ใดนะ คราวนี้ก็เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสเทศนา เทศสอน เหล่าบรรดาศากยวงศ์ทั้งหลายเสร็จแล้วก็ เสด็จกลับนิโคธาราม ประทับอยู่ณมหาวิหาร เวฬุวันนะ เวฬุวันมหาวิหาร ส่วนปรยูรญาติทั้งหลายก็ตามเสด็จไปส่ง จนถึงริมแม่น้ำจนถึงริมแม่น้ำทั้งสองฝั่ง ทั้งสองข้าง แม่น้ำนี่เขามีมีแม่น้ำสองสายนะ ซึ่งกั้นระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองโกริยานครเอาไว้ พวกปรยูรญาติก็ตามเสด็จส่ง คราวนี้พระนานางอยากจะอุปสมบทนะอยากจะอุอยากจะบรรพชาอุปสมบท พระนานางก็คือประชาบดีซึ่งเป็น แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะนะตั้งแต่ที่ สิริมหามายาได้ สวรรค์ดับคต สวรรค์ ไม่ใช่ <laughs> สิ้นที่วงคตไปแล้ว ได้เจ็ดวันเนี่ย พระนานางประชาบดีก็มาเป็นผู้ เลี้ยงดูเป็นเอกอัครมเหสีแทนพระสิริมหามายา ก็เลี้ยงดูก็อยากจะบรรพชาอยากจะบรรพชาอุปสมบท ก็เข้าไปกราบทูลพระชินสี ว่า ผู้หญิงเนี่ยจะบรรพชาเป็นภิกษุได้ไหม จะบรรพชาอุปสมบทได้ไหม พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าก็ตรัสตอบว่า ดูก่อน ประชาบดี ท่านไม่ควรที่จะคิดในการในการที่จะอุปสมบท ก็คือปฏิเสธ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ผู้หญิงบวช เป็นภิกษุณี พระนานางก็ตรัส ขออุปสมบทถึงสามครั้ง พระพุทธองค์ก็ปฏิเสธถึงสามครั้งเหมือนกัน ทำให้โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหล <laughs> มีความเศร้าโศกเสียใจโทมนัสน้ำหูน้ำตาไหลนองหน้า ไหลนองหน้านางเลย กลับมา สู่ราชนิเวศแล้ว จิตใจก็ยังครุ่นคิด ครุ่นคิดที่จะบวชจะบรรพชาอุปสมบทให้ได้ ปรงผมไปเลยนะปรงผมเลยนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเลย ปรงผมปรงเกศาเองเลยนะ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสพร้อมพร้อมกับ บรรดาสากยะวงศ์ทั้งหลาย ทั้งหลายเมืองเนี่ยก็พากันปรงผมตาม ห่มผ้ากาสาวพัสตามเสด็จตามไปยังโน่น มหาวิหาร ยืนหยุดยั้งอยู่ที่ ประตูตรงหน้าประตูมหาวิหาร ในระหว่างที่เดินทางไปนั่นน่ะโอ้โหเนาะ กษัตริย์อ่ะแล้วเท้าผู้หญิงอ่ะ เดินตาม ตามทาง อาจจะเรียบบ้างไม่เรียบบ้างก็มีหินบ้าง หนามบ้างตามถนนหนทางตามมันคาที่เดินไปในป่าในดง เจ็บระบมเท้าไปหมดอ่ะนะก็คนเดินบนพรมยังสวมยังสวมฉลองพระบาทอ่ะ นะเป็นนางกษัตริย์ เดินบนพรมก็ยังสวมฉลองพระบาทก็คือรองเท้ารองเท้า ไม่ได้ถอดเลยคราวนี้พอปรงเกศา <laughs> ปรงเกศานุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ฉลองพระบาทก็ถอดไม่ใส่เหมือนธรรมเนียมตามภิกษุเลยภิกษุเขาก็สมัยนั้นยังไม่ได้ใส่ ฉลองพระบาทไม่ไม่ได้ใส่รองเท้า แต่ก็มีพระยศเนี่ยนะ ที่ขอ ขอพระอนุญาต ว่าในที่กันดารที่บ้านดอน ที่บ้านนอกเมืองเนี่ย ถนนหนทางมัน เดินลำบาก ขออนุญาตให้สวมใส่รองเท้าได้ไหมพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาต ปัจจุบันนี้ภิกษุก็เลยมีรองเท้าใส่สวมใส่กันทั่วเลยนะทั่วทั้งประเทศ ก็แต่ก็มีบางพวกบางกลุ่มนะที่ไม่สวมรองที่ไม่สวมรองเท้าก็มีนะ แต่อาตมาก็เห็นน้อยนะที่ไม่ค่อยสวมรองเท้าเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่า พระวัดป่าวัดเขา ที่เป็นสำนักปฏิบัติอยู่ในดงในป่าเนี่ยเขาจะสวมรองเท้ากันหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปพบไปเห็นนะ หมดโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวซะแล้วนะอยู่โยงก็วัดซะแล้ว <laughs> ไม่ได้มีโอกาสเที่ยวอย่างเมื่อก่อนแล้วสมัยก่อนยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เป็นเจ้าอาวาสนี่ก็พอที่จะไปเที่ยวจาริกไปได้เมื่อออกพรรษาแล้วก็จาริกไปได้ไปเที่ยว ชมสถานที่ต่างๆตามวัดวาอารามต่างๆก็เข้าไป ก็ไปยืนอยู่หน้าประตูนั่นแหละ ร่างกายก็เปื้อนเปรอะมอมแมม ด้วยเถ้าธุลีอ่ะใครลองเดิน ใครลองเดินในป่าดูสิอ่ะเสื้อผ้าจะเปื้อนไหมอ่ะ <laughs> แต่ยิ่งเป็นป่าไฟไหม้ด้วยแล้วก็ เป็นรอยหมดแหละนะ พระอานนท์เหลือบมาเห็นแลแลเหลือบแลมาเห็นพอดีอ้าว พระแม่น้านางมาอยู่ทำอะไรตรงประตูนี่ล่ะก็เลยออกมาทักทายว่า พระแม่น้านางมาทำไม ประชาบดีก็ตรัสบอกว่าจะขอบรรพชาอุปสมบทแต่ว่า พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาต ถ้าอย่างนั้นพระแม่น้านางกับบรรดาสากยวงศ์ทั้งหลายเนี่ย ยับยั้งรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวอาตมาจะไปกราบทูลให้นี่จะไปกราบทูลให้ ก็ยืนรออยู่ตรงนั้น อ้าวสิบนาทีเข้าไปแล้วก็คงจะ ได้ยุติเอาไว้เท่านี้เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมา พบมาเจอมาเจอกันใหม่นะ ตอนนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร